วางแอร์ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ3 ชั่วโมงนะครับ อาจจะเปิดออกแล้วก็ได้ ยกออกมาตั้งก็ได้เพราะว่า ตอนที่ขนส่งเขาส่งของไปให้ลูกค้านะครับ เขาอาจจะตะแคงมานอนมา ในคอมเพรสเซอร์แอร์มันจะมีน้ำมันคอมเพรสเซอร์อยู่ครับเดี๋ยว ถ้าเขาตะแคงหรือกระแทกมาอย่างเงี้ย น้ำมันที่อยู่ในคอมเพรสเซอร์มันจะ ไหลไปผสมกับน้ำยาแอร์ ทำให้แอร์เย็นน้อยนะครับเหมือนตู้เย็นนะครับที่เขาห้ามนอนเวลาเอาตู้เย็นขึ้นรถคล้ายๆกันแต่เราก็ไม่รู้เราป้องกันไว้ก่อนก็คือ วางตั้งไว้3 ชั่วโมง ก่อนจะเปิดใช้งานคราวนี้เปิดกล่องออกมานะครับก็จะมีคู่มือ มีใบรับประกันอยู่ในนี้มีรีโมทนะครบ กันกระแทกชั้นบน จะเจอแอร์ แล้วก็ รางล็อกหน้าต่างนะครับตัวนี้เอาไปใช้ กับหน้าต่างบานเลื่อน นี่ดูให้ครบนะครับ ก็ เปิดนี่ออกมา นี่นะครับ อันนี้ก็จะมี ตัวต่อ ตะแกรงนี้ ตะแกรงดูดอากาศนะครับ เป็นกรองดักฝุ่น ตัวนี้ เปิดออก เป็นท่อลมร้อน เอาไว้ต่อนะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟ ก็จะมีตัวนี้ ตัวไว้ต่อกับรางล็อกหน้าต่างเมื่อกี้เนี่ย ประเทศไทยได้ ไม่ทำให้ปลั๊กไหม้แล้วก็ไม่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้า โหลด นี่เราเสียบปลั๊กแล้ว ขึ้น E4 ครับแสดงว่ามีอุปกรณ์อะไรใส่ไปไม่ครบ ก็คือตัวนี้ อย่าลืมใส่ตัวนี้นะครับ เปิดเลย ทำงานแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวมาดูเมนูกันนะครับ ตัวนี้ก็ทุกคนก็ทราบกันดีก็คือเปิดปิดนะครับ ตัวนี้ตั้งเวลาเริ่มจากอันตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เนี่ยถ้าเรากดไป1ครั้งมันก็จะขึ้นเพิ่มทีละ1ตัวเลขถ้า3นี่แสดงว่า อีก3 ชั่วโมงเครื่องมันจะหยุด ส่วนตัวนี้ คือตัวฟังก์ชันก็คือเมนูแถวนี้นะครับ ถ้าเรากด1ครั้งมันก็จะ เป็นโหมดลดความชื้นนะครับ มันก็จะดูดอากาศ เข้านี่ เข้านี่แล้วก็ รีดไอน้ำ กลายเป็นน้ำ แล้วก็ปล่อยอากาศแห้งขึ้นมา นี่นะครับ ต่อไปก็โหมดพัดลมธรรมดา อันนี้ก็จะมีแต่ลมธรรมดานะครับไม่มีแอร์ โหมดไหนก็ไม่มีลมเย็นยกเว้นโหมด cooling ต่อไป โหมดนี้คือ พัดลมไอน้ำถ้าเราจะเพิ่มความชื้นในห้อง ให้ความชื้นเยอะๆไปเลย แต่วันนี้ความชื้นน้อยแค่39องศาถ้าเราจะให้มัน70 75เนี่ยเราต้องเติมน้ำใส่ตรงนี้ นี่นะครับขวดน้ำขวด7 บาทนะครับ1 ขวดพอดีเทใส่นี่เลย ถ้าใช้โหมดนี้นะ มันก็จะมีไอน้ำออกมาแต่มองไม่เห็นนะครับเป็นไอน้ำไอเย็นๆนะ ก็ดีกว่าพัดลม ประหยัดไฟด้วย ต่อไปโหมดเครื่องฟอกอากาศคือโหมดตรงนี้ นี่ครับPurify แต่ มันจะ ดูดอากาศตรงนี้ให้แรงขึ้น ดูดแรงขึ้น ถ้าใช้โหมดนี้เหมาะกับห้องประมาณ30 ตารางเมตรได้อยู่ครับคอนโดทั่วไป แต่ว่ามันจะมีผลก็ต่อเมื่อเราใส่แผ่น กรองอากาศไปด้วยนะครับ ต้องซื้อเพิ่มครับแผ่นกรองอากาศ มีขายแยกครับทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้จะใส่แผ่นกรองคาร์บอนฝั่งนี้จะใส่แผ่นกรอง PM 2.5 โอเค เรากลับมาที่โหมดแอร์เหมือนเดิม Cooling เนี่ยมันจะ delay ประมาณ 1-2 นาทีครับ ถ้ากระพริบอยู่อย่างนี้แสดงว่าคอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะครับแต่รอใจเย็นๆนะครับมัน delay อยู่ แล้วก็ ลดอุณหภูมิ ลดต่ำสุดได้17 องศานี่ครับ ก็คือแต่พื้นที่นะครับ ถ้าบ้านไหนร้อนมากพอออกมาแล้วก็จะเป็น20 21 องศาก็แล้วแต่ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยได้17 18 องศาแน่นอน ต่อไปปุ่มนี้เป็นปุ่มรับรีโมทนะครับห้ามกดนะครับไม่ต้องกด อันนี้ก็ปุ่มเพิ่มอุณหภูมิ เป็น18 องศาสูงสุดได้30นะครับ พอเรากดขึ้นกดลงมันก็ไม่หยุดไม่คอมไม่ทำงานสักที เพราะว่า มัน delay อยู่ มันคิดว่าเด็กเล่นกดไปกดมาอันนี้ปุ่มสวิงนะครับ อันนี้จะหยุดแล้วสวิงก็คือสวิงขึ้นลง นี่ ใช่ไหมครับ พอเรานั่งอยู่เราก็แต่เรากดล็อกเลยก็ได้แล้วเราก็มือเลื่อนเราก็ได้ถ้าเรานั่งทำงานลมจะได้ออกมา นี่ช่องลมอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ไม่มีลม ต่อไป ปุ่ม sleep นะครับปุ่ม sleep ก็คือ ปุ่มที่เอาไว้ใช้ตอนเรานอน sleep แปลว่านอน เช่นเรานอน4 ทุ่มเราเข้านอน4 ทุ่ม เราก็กดปุ่ม sleep ไว้เลยนี่ sleep ไฟจะขึ้นแล้ว อันนี้หมายความว่า พอ5 ทุ่ม6 ทุ่มเนี้ยครับ อุณหภูมิมันจะขึ้นเป็น19 องศา แล้วพอผ่านไปอีกสัก6 ทุ่มหรือตี 1มันจะขึ้นไป20 องศา คือตัวเนี้ยมันคิดว่าเรานอนหลับแล้ว คนนอนหลับมันจะไม่ได้มีปฏิกิริยาแบบเผาผลาญอะไรครับ ก็เลยคิดว่า ร่างกายไม่ร้อนก็เลยปรับอุณหภูมิขึ้นให้ ก็ช่วยในการประหยัดไฟด้วย แล้วก็แอร์ทำงานเบาด้วย ต่อไปปุ่ม speed นี่ speed ก็คือ high เห็นไหมลมมันจะแรงออกมา เสียงวื้อออกมาเลย ต่อไปปุ่มพัดลมสวิงมาค่าไฟโซที่ auto คือ พัดลมมันจะ ช่วงแรกมันจะแรง พอมันทำอุณหภูมิได้ มันก็จะเบาเองนะครับ เนี่ย ปกติเราใช้ปุ่ม low อย่างเดียวพอแล้ว เสียงจะได้เบาๆอีกโหมดหนึ่งนะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือ กดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ขึ้นลงพร้อมกัน เนี่ย มันดังติ๊ดเราปล่อยเลย อันนี้คือปุ่มล็อกสำหรับการเด็กเล่นนะครับ พอเราไปล็อกกดสองปุ่มนี้พร้อมกัน จนมันขึ้นเสียงดังติ๊ด
อ้าวไปไหนมาลูก
ปุ่มอื่นก็จะกดไม่ได้แล้วครับ
วิมานแอร์
ไปทำการบ้านกับเพื่อนหรือยัง
รีโมทก็กดไม่ได้
วิมานแอร์
ปิดก็ปิดไม่ได้เห็นไหม
กินข้าวกับอะไรเย็นนี้
แล้วเวลาเราจะปลดล็อกทำยังไง
วิมานแอร์
เร็ว
เรากดสองปุ่มนี้พร้อมกัน
เดี๋ย ว นี่
นี่เสียงดังติ๊ดแล้วเห็นไหม
วิมานแอร์
เห็นไหม
วิมานแอร์สะดวกสะอาดประหยัดปลอดภัยมีใบรับประกัน
พอเราปลด ล็อกแล้วเห็นไหม
หาซื้อได้แล้ว
หาซื้อได้แล้ววันนี้
ที่ร้านขายแอร์และร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำทั่วประเทศ
และช่องทางออนไลน์ยอดนิยมทั่วประเทศ
วิมานแอร์เย็น
วิมานแอร์เย็นทุกที่
นี่
รีวิว
รีวิวเพียบเย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ เย็นสบายเย็นสบายวิมานแอร์ประหยัดของแท้วิมานแอร์เย็นสบาย
โทรสั่งเดี๋ยวนี้เลยลูก
วิธีการใช้
วิมานแอร์สะดวกสะอาดประหยัดปลอดภัยมีใบรับ
ง่าย